ในส่วนคู่นี้นะครับก็แอบใจหายอยู่หน่อยๆนะแอบเศร้านิดๆด้วยเพราะเซาท์แฮมป์ตันก็ได้ตกชั้นไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วก็ กราบสวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง 13et Arena คุยก่อนเกม เช่นเคยนะครับผมก็ได้คัดคู่เด็ดๆนำมาฝากให้ทุกท่านได้รับชมกัน แต่ก่อนอื่นเลยยังไงก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กับทางช่องของเรากันด้วยนะครับ หากพูดติดขัดหรืออ่านออกเสียงผิดพลาดแต่ประการใดก็ขออภัยมาไว้ณที่นี้ด้วยนะครับ ส่วนวันนี้เราจะมีคู่อะไรกันบ้างไปรับชมกันเลย เช่นเคยนะครับโดยในวันนี้ผมมี3คู่เด็ดๆจากทางพรีเมียร์ลีกมาฝากกัน ก็ไม่รอช้านะครับไปกันที่คู่แรกเลย เวสต์แฮมยูไนเต็ดเปิดบ้านพบกับลีดยูไนเต็ดเตะกันในเวลา 1 ทุ่มครึ่ง ก็เช่นเคยนะครับ ผลได้นำผลการแข่งขันของคู่นี้ที่ได้มาพบเจอกันใน5นัดหลังสุดนำมาฝาก เป็นเวสต์แฮมนะครับเอาชนะไปได้3นัดและเสมอกัน1นัดแล้วก็เป็นลีดนะครับชนะไปได้อีก1นัด ซึ่งนัดล่าสุดเลยก็เสมอกันไปในบ้านของลีดด้วยสกอร์2-2เมื่อต้นปีที่ผ่านมานะครับ และเรามาดูฟอร์ม5นัดของทางเจ้าบ้านอย่างขุนค้อนกันก่อนเลยหรือเวสต์แฮม ชนะ3แพ้2นัดล่าสุดก็บุกไปเอาชนะอาร์เซอัลมาได้ด้วยสกอร์0-1นะครับ และเราก็มาต่อกันที่5นัดหลังสุดของลีด เสมอไป2แพ้ไป3นัดล่าสุดก็ยันเสมอนิวคาสเซิลไปได้แบบ2-0นะครับ สำหรับฟอร์มของลีด สำหรับคู่นี้นะครับเป็นทีมท้ายๆตารางของพรีเมียร์ลีกเลยที่ได้มาเจอกัน ซึ่งลีดเองลีดยูไนเต็ดนะก็เสี่ยงตกชั้นอยู่ด้วยนะก็ต้องลุ้นกันว่าจะ ยังไง ก็ต้องติดตามกันต่อไปนะครับ แล้วก็มาที่ผลของคู่นี้เลยดีกว่า ผมว่าลีดนะอาจจะมีพลังหนีตกชั้น ทำให้จบเวลาเอาชนะเวสต์แฮมไปได้ด้วยสกอร์0-1แต่เวสต์แฮมก็ไม่ธรรมดานะ มาต่อกันในคู่ที่2เลยนะครับ ไบรตันเปิดบ้านพบกับเซาท์แฮมป์ตันเตะในเวลา 2 ทุ่ม และเช่นเคยนะครับก็มาดู5นัดหลังสุดของที่ทั้ง2ทีมนี้ได้มาพบเจอกันเลย เป็นทางฝั่งของไบรตันนะครับชนะไป2และเซาท์แฮมป์ตันชนะไป1นัด ส่วนอีก2นัดก็ได้เสมอกัน นัดล่าสุดก็ปลายปีที่ผ่านมาเลยครับ ไบรตันบุกไปชนะเซาท์แฮมป์ตันมาด้วยสกอร์1-3 ต่อมาก็มาฟังฟอร์ม 5 นัดของไบรตันกันก่อนเลย โดย 5 นัดหลังสุดชนะไป 3 และแพ้ไป 2 นัดล่าสุดก็บุกไปแพ้นิวคาสเซิลนะครับ ด้วยสกอร์ 4-1 และมาต่อด้วยฟอร์ม 5 นัดของฝั่งเซาท์แฮมป์ตันกันบ้างเลย แพ้ไป 4 เสมอ 1 นัดล่าสุดก็แพ้ให้กับฟูลแลมไปในบ้านของตัวเองนะครับ ด้วยสกอร์ 0-2 ในส่วนคู่นี้นะครับ ก็แอบใจหายอยู่หน่อยๆนะ แอบเศร้านิดๆด้วย เพราะเซาท์แฮมป์ตันก็ได้ตกชั้นไปเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ก็แฟนๆก็น่าจะเสียใจกันมาก ก็หวังว่าในฤดูกาลหน้านะครับเซาท์แฮมป์ตันจะสามารถกลับมาใหม่ได้ ส่วนผลการแข่งขันนะครับ ในคู่นี้นะผมให้ไบรตันนะครับ สามารถที่จะเอาชนะเซาท์แฮมป์ตันไปได้ด้วยสกอร์ 2-0 ก็เพราะว่าเซาท์แฮมป์ตันก็น่าจะแบบนักเตะน่าจะกำลังใจน่าจะถดถอยลงไปเยอะแล้วนะครับ ยังไงก็ สู้ๆครับ แต่นัดนี้ผมก็ให้ไบรตันนะครับ ที่จะเอาชนะเซาท์แฮมป์ตันไปได้ด้วยสกอร์ 2-0 แล้วก็มาถึงคู่สุดท้ายของเราครับ คู่ที่ 3 แมนเชสเตอร์ซิตี้เปิดบ้านพบกับเชลซี เตะกันในเวลา 4 ทุ่ม ก็เช่นเคยนะครับ ผมได้นำผลการแข่งขันของทั้ง 2 ทีมที่ได้มาพบเจอกันใน 5 นัดหลังสุดนำมาฝาก เป็นทางฝั่งของแมนซิตี้นะครับ ชนะไป 5 นัดรวดเลยนะ นัดล่าสุดก็ชนะไปได้ด้วยสกอร์ 4-0 นะครับสำหรับคู่นี้ และต่อมาก็มาดูฟอร์ม 5 นัดของแมนซิตี้กันก่อนเลยนะครับ ชนะไป 4 เสมอ 1 นัดล่าสุดก็เอาชนะราชันชุดขาวอย่างเรอัลมาดริดไปได้นะครับ ด้วยสกอร์ 4-0 ถึงแม้ในนัดแรกนะครับ จะบุกไปเสมอมาด้วยสกอร์ 1-1 ก็ตาม แต่ก็นัดที่ 2 นัดนี้ก็ทำผลงานได้ดีเลยครับ ถล่มชุดขาวไปยับเลย และมาต่อกันที่ฟอร์ม 5 นัดของเชลซีกันบ้างนะครับ ชนะไป 1 เสมอ 1 และแพ้ 3 นัดล่าสุดก็เปิดบ้านเสมอกับนอตแฮมป์ตันฟอเรสต์ไป 2-2 นะครับ ก็มาถึงในส่วนสุดท้ายนะครับ ผมให้ภาษีเรือใบอย่างแมนซิตี้ซะมากกว่านะ ด้วยฟอร์มที่เขาร้อนแรงมาก บวกกับเชลซีเองที่ฟอร์มไม่ค่อยจะแน่นอนไม่ค่อยจะคงที่สักเท่าไหร่ ก็ทำให้ในคู่นี้นะครับ ผมให้แมนซิตี้นะครับ เอาชนะไปได้ด้วยสกอร์ 2-0 นะครับ แล้วเพื่อนๆล่ะครับ คิดว่าแต่ละคู่สกอร์จะเป็นยังไงบ้าง ใครจะชนะ ก็อย่าลืมทายผลกันได้นะครับ แต่อย่าลืมนะครับ คอมเมนต์กันด้วยความสุภาพนะครับผม ก็จบลงไปแล้วนะครับสำหรับคลิปนี้ หากเพื่อนๆชื่นชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้กับทางช่องของเรากันด้วยนะครับ อย่าลืมที่จะคอมเมนต์แนะนำหรือทายผลการแข่งขันกันได้นะครับ หากอ่านออกเสียงผิดพลาด หรือพูดติดขัดแต่ประการใดก็ขออภัยมาณที่นี้อีกรอบด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้ผมคงต้องขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ